วันนี้อากาศสดใสค่ะทุกคนไม่มีฝนนะคะ เอมี่ก็เลยพาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศในเมืองค่ะทุกคน โอ้โห มอเตอร์ไซค์มีแต่คันใหญ่ๆเลยนะคะ น้องปูก็เดินวนไม่ยอมไปไหนเลยทีเดียว อยากจะขึ้นขี่ให้ได้นะทุกคน แต่ก็ขึ้นไม่ได้เนาะ เพราะมันไม่ใช่ของเรา เดี๋ยวเราไปเดินกันต่อค่ะทุกคน ไปดูว่าจะมีอะไรบ้างนะคะเนาะ
Time flies by.
Are you ring the bell? Ready? You ready? Yes. นี่ก็ใกล้คริสต์มาสเข้ามาทุกทีแล้วนะคะทุกคน โอ้โห ผู้คนก็เยอะแยะมากมายเลยทีเดียว มาเดินมาเที่ยวนั่ง drink กินอาหาร กันอย่างมีความสุขนะคะ คนเยอะมากๆเลยล่ะค่ะทุกคน นี่ก็เป็นเย็นวันศุกร์เนาะ ช่วงบ่าย 3ของวันศุกร์ค่ะทุกคน แต่ถ้าเสาร์อาทิตย์ก็อาจจะเยอะกว่านี้นะคะ ถ้าไม่ติดเจ้าตัวเล็กนี่คงจะได้เข้าไปนั่งในร้านแล้วก็กินอาหารหรือไม่ก็ดื่มสัก drink สอง drink นะคะทุกคน เพื่อเป็นการผ่อนคลายเนาะค่ะเนาะ ชมบรรยากาศไปด้วย โอ้โห ว้าวเลยล่ะค่ะ ดูสิคะ หน้าร้านตรงนี้มีองครักษ์ด้วยนะคะทุกคน มีองครักษ์ด้วย แต่งองค์ทรงเครื่องเต็มยศเลยทีเดียวล่ะค่ะ น่ารักเนาะค่ะเนาะ <laughs> เหมือนทหาร เหมือนทหารยังไงอย่างนั้นเลย ก็ถือว่าเป็นเหมือนกับองครักษ์หน้าร้านเลยนะคะทุกคน โอเค
Some big German sausage.
ตอนนี้เอมี่ก็ได้เดินมาสุดทางแล้วนะคะ สุดทางตรงที่มีตลาดตรงที่มีร้าน
We go that way.
ค้าต่างๆ เนาะค่ะเนาะเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปดูข้างในค่ะ
We go that way or what?
ว่ามีอะไรอีกเนาะค่ะเนาะ
Come on.
ตามเอมี่มาเลยค่ะ
Yes, you can play by there. Yeah, you can play by there. Yes.
เดินไปเดินมาเราก็มาเจอลาน้อย2ตัวนะทุกคน เขาเอามาเลี้ยงใหม่เนาะ นี่กำลังกินหญ้าอยู่เลยค่ะ ตัวอ้วนเลยทีเดียว Donkey donkey
โอ้โอ้โอ้ <laughs> Sorry love. ไปค่ะ ขากลับแล้ว ขากลับแล้วนะคะ เดินกลับบ้านกัน Yes. Wow, the big Christmas. เออ เห็นไฟแสงสีตื่นเต้น Yeah, another one. Yeah, have too many. เออ เห็นเขาแต่งตกแต่งไฟคริสต์มาสตื่นเต้นตกอกตกใจเลยทีเดียว ลูกฉัน ไหน เห็นอันไหน เห็นอันนี้ใช่ไหม เห็นอันนี้ใช่ไหม เออ ไปค่ะ กลับบ้านกัน กลับบ้านเรา ไปแล้วนะคะ เจอกับเอมมี่ได้ใหม่ในคลิปหน้านะทุกคนจ้าฝากกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเอมมี่ด้วยนะคะ ไปแล้วเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ทุกการเดินทางมีทั้งประสบการณ์ที่ดีและไม่ดีให้เราได้เก็บเกี่ยวและก็เรียนรู้กันไปค่ะทุกคน ก็ขอให้จดจำแต่สิ่งดีๆไว้นะคะ เหลืออีก1เดือนก่อนสิ้นปี ก็ภาวนาให้ตัวเองเจอแต่เรื่องราวดีๆ มีแต่รอยยิ้มและมีความสุขตลอดไปนะคะ เพื่อนๆก็เช่นกันนะคะ เก็บเกี่ยวสิ่งที่ดีๆไว้นะคะ และก็รักษามันไว้ให้นานเท่านานเลยแหละค่ะ โชคดีมีความสุขกันทุกคนนะคะ รักษาสุขภาพด้วยนะ Love love สวัสดีค่ะ